ดอกเบี้ยร้อยละสิบเนาะ
ใช่ร้อยละสิบ
เราชำระหนี้เขายังไงครับ
เราอย่าไปเอาเพิ่มเลยนอกระบบอ่ะมันไม่มีหมดหรอกฮะ คือยิ่งทำยิ่งเพิ่มยิ่งทำยิ่งเพิ่ม
สวัสดีครับเราเพิ่งไปทำนิติกรรมมาที่กรมที่ดินเราเพิ่งเสร็จเลย เคสของพี่น่าสนใจมากผมเลยอยากทำคลิปนิดนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวคุณพี่ก่อนคุณพี่ผู้ชายชื่อ
ต้นครับ
พี่ต้นเนาะแล้วก็พี่ผู้หญิงชื่อ พี่เอ๋เนาะพี่ต้นกับพี่เอ๋เนาะวันนี้เราไปทำนิติกรรมกันมา story ของพี่เขาจะเป็นในส่วนของการติดหนี้นอกระบบ ดอกเบี้ยร้อยละสิบ ก่อนที่จะเข้ามาทำนิติกรรมกับเราเนาะโอเคช่วยเล่าให้ทางบ้านฟังนิดนึงได้ไหมครับว่าตัวอ่าหนี้นอกระบบร้อยละสิบเนี่ย มันเป็นยังไงแล้วเขาเขามีวิธีการชำระหนี้ยังไงอะไรยังไงครับทำมานานหรือยัง
โอ้ทำมานานแล้วสิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีเลยใช่ไหมครับพี่
<laughs> คือทำแล้วแบบมันไม่เห็นอะไรอ่ะ
เป็นยังไงครับเล่าให้ฟัง
คือที่ว่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับนอกระบบมา คือตอนนั้นน่ะมันมีปัญหาหลายๆอย่าง
ช่วงเป็นช่วงก่อนช่วงน้ำท่วมช่วงที่ประเทศเราก็เศรษฐกิจกระตุกนิดนึงเนาะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มาเจอเรื่องในครอบครัวด้วยเรื่องค่าเทอมเรื่องอะไร
อ๋อลูก
หลายๆอย่างปัญหาที่ไหนไม่ได้แล้วเออต้องไปเข้าใน
รีบใช่ครับ
รีบในในนอกระบบ
ใช่ดอกเบี้ยร้อยละสิบเนาะ
ใช่ร้อยละสิบ
เราชำระหนี้เขายังไงครับเรายังไง
คือเขายึดบัตร
ยึดบัตร เอ ที เอ็ม ไปเลย
ใช่ยึดบัตร เอ ที เอ็ม แล้วก็ เงินเงินเข้าเงินเข้าปุ๊บก็ถึงเวลาหักดอกก็คืนคืนส่วนต่างที่เหลือ
คือส่วนต่างที่เหลืออ๋อคือเขาเขาเอาเขาเอาไปแต่ตัวดอกเบี้ยเขาเนาะ
อ่า ดอกดอกเบี้ยดอกเบี้ย
สิบปีสิบปีมา
สิบกว่าปีแล้วฮะ
ต้นลดบ้างไหมครับ
ไม่ลดเลยเพราะจ่ายแต่ดอก
แล้วมาเจอผมยังไงถามนิดนึงก่อน
คือ search หา หาในเฟซนะฮะ
ครับผม
ทุกทุกอย่างที่ว่าปล่อยเงินกู้มั่ง ไปเจอร้อยละสองบาทมั่งมาดูในเฟซก็มาเจอของพี่ก๊อฟ ผมก็เลย save save เบอร์โทรไว้ก่อน อ่า
ตอนเราคุยกันเป็นยังไงบ้างต้องถามมาตั้งแต่วันแรกเลยที่มีโอกาสเข้าไปเจอ
ก็ วันแรกที่ว่าคุยกับพี่ก๊อฟก็ปรึกษากับพี่ก๊อฟว่าผมเจอปัญหาตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย เราจะทำยังไง มีอะไรคือเปิดหมดนะเปิดอกเลย
ดีครับเพราะผมเป็นนโยบายของผมเลยคือว่า part จำนองขายฝากอ่ะพูดกันตรงๆคือเราปล่อยเงินกู้ถูกไหมครับแต่ว่าในความปล่อยเงินกู้ของเราอ่ะคือเราอ่ะเข้าไปจัดการปัญหาการเงินให้กับลูกค้าฉะนั้นลูกค้าที่แจ้งเราหมดทุกอย่างเนี่ยเราจะสามารถวิเคราะห์ ข้อมูลต่างๆเพื่อที่จะหาทางออกที่ดีที่สุดและลูกค้าประหยัดที่สุดจริงๆ
มาทำกับพี่ก๊อฟแล้วก็มันเป็นผลที่ดีอ่ะ แล้วมันเบาบางคือปิดไอ้ตรงที่ว่านอกระบบ แล้วเรามาส่งตัวเนี้ยตายตัว
ปัจจุบันนี้เราที่เราคุยกันเนอะเรายอดประมาณ ห้าปีกว่าๆหมดแล้ว
อ่าใช่ใช่
จากที่แบบเคยจ่ายมาสิบปีไม่หมดแล้ว
ไม่หมด
ดีกว่าห้าปีกว่าๆหมดก็คือ เราจ่ายจากเดิมมาครึ่งเดียว
อ่า
ครึ่งเดียวแล้วเหลือห้าปีจากที่แบบจ่ายแต่ดอกมาสิบปี จริงๆผมคิดว่าผมดีใจนะเคสที่เป็นหนึ่งเคสเลยที่ผมผมดีใจที่ผมได้ทำผมรู้สึกว่าผมทำแล้วผมผมมีความสุขกับกับการทำงานนะมีอะไรฝากถึงคนที่เขาดูที่เขาติดปัญหากับหนี้นอกระบบเหมือนกัน
ขอบคุณนะ ก็ผมก็อยากจะแนะนำนะคือในส่วนของผมละกัน ที่ว่าเจอตรงเนี้ยถ้าเราหาทางออกได้อะ เรา ที่ดีกว่าเราเราทำดีกว่า เราอย่าไปเอาเพิ่มเลยนอกระบบอ่ะมันไม่มีหมดหรอกฮะ คือยิ่งทำยิ่งเพิ่มยิ่งทำยิ่งเพิ่มก็คือ มันหมดไปหมดเลยอ่ะหมดหมดจริงๆนอกระบบคำว่านอกระบบ
นอกระบบ
คือมันไม่เหลือเลย
ไม่เหลือ
ใช่แต่ละเดือนไม่เหลือเลย
ดีครับก็มีอะไรก็โทรปรึกษากันได้เพราะเรายังต้อง อยู่ด้วยกันอีกห้าปีสิบเดือนที่เราคำนวณกันไว้เนาะแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยละกันนะครับถือว่ามีน้องไว้เป็น
ต้องอ่าใช่ ครับ ขอบคุณนะ
เป็นเพื่อนคุยแล้วก็มีอะไรคุยกันได้ตลอดเนาะ
ก็คือเกิดปัญหาอะไรเราจะมีคนปรึกษา
ยินดีครับยกหูหากอบได้ตลอดจริงๆไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือไม่ใช่ลูกค้ามีเพื่อนที่ติดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยสามารถยกหูเข้ามาคุยกันได้ตลอดยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
อ่ากับพี่ก๊อฟได้อะไรได้ ครับ
ครับผมครับครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณฮะ